ฮัลโหลครับก็ยศโยชาติสวยการไม่จิชนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเกม Counter Strike Global Offensive กันนะครับ ก็ อยู่ใน อยู่ในรูปแบบเวอร์ชันของ Steam นะครับ ก็ ผมก็เคยลองเล่นแล้วล่ะไอ้ระบบออนไลน์นะ ที่ว่าเล่นกับของเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเขานะครับ ก็ ถือว่าสนุกดีเหมือนกัน แต่ว่ามันก็มีโปรเยอะเท่าที่ผมเห็นมา เช่นโปร skin ปืน แล้วก็โปรล็อกเป้าอะไรพวกนี้ นะครับ ก็เล่นมาหมดแล้วล่ะ ก็วันนี้จะมาเล่นเกมแนวออฟไลน์กันมั่งเนาะ จะมาเล่นในส่วนของ ระเบิด ระดับปานกลาง นะครับ เพราะว่า easy มันง่ายเกินนะ ต้องเข้าใจนะครับ โอเคเรามาลุยกันเลยนะครับ ก็จะมีอยู่2ฝั่งนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเคาน์เตอร์ทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นแนวนี้ อยากจะรู้ว่าดับ normal เป็นไง ขอลดเสียงเกมก่อนรู้สึกจะดังมาก โอเค ไปถึงลดเสียงเกมในหูฟังอะนะ
Help. Planting. I need help. Sorry, need help. I need help here.
นี่คือ normal โอ้ยโอ้ยเยอะจัง
That makes three.
เย่หาคนลวด วู้ฮู้
We defeated them.
Let's go.
ถ้าออนไลน์มันจะมีมันรู้สึกจะเป็นระบบ10คนนะครับก็ ฝั่งละ10 10อ่ะ แต่ระบบของบอทนี่จะเล่นประมาณฝั่งละ5นะครับ
Grenade.
ล่างปะ ลงล่างเถอะ
What's happening? Clear. Two men left. Ah, one stinking minute left.
เรียบร้อย เบี่ย เพนแล้วจ้า แม่นึกว่าจะโดน มาต่อ
Let's go!
ข้อดีของการเล่นออฟไลน์ก็คือจะได้ฝึกทักษะ ในการวางแผนนะครับเผื่อเล่นออนไลน์แล้วจะได้ไม่น่าแตก
Decoy. Grenade out! Activating the bomb. Are you there? Nothing here. Did you hear that? Smoke help! Ah, I need help here!
แต่เอ๋สวัสดี
That makes two left. We have one left.
เรียบร้อย
Come on, come on, let's go! I'm waiting here. I'm throwing smoke.
โอ้โห ตกใจ ยืม
Very good.
ถ้าโหมดออนไลน์สามารถ ยืมบอทมาในการใช้งานได้นะครับ
That makes two.
I'm planting the bomb.
วางเลยเร็ว
Only one left.
ระดับ normal ไม่ธรรมดาจริงๆผมรับประกัน
Who here is not ready?
Let's go.
Smoke! Molotov!
จะปาด
Need help.
วางไปก่อนเถอะ
I'm planting the bomb.
โอ้โหสองหัวเต็มๆเลย ไม่ทันแล้ว กูได้แล้ว
We must move.
ได้ได้ เอ๊ะอย่างนี้ใช่ไหมได้
Pay attention to what you are doing. Only one man left.
ตามนั้นนะครับ
Activating the bomb.
เอ้ย แหมเอาสะตกใจเลย
Move it, move it. I'm throwing a flashbang. I'm throwing a grenade.
โอ้โห ตกใจแม่ ยิ้มแป๊บสิ เฮ้ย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  อ่าฮะ
Nice shot.
ยิ้มหน่อย มาข้างล่างดีกว่า เหมือนข้างบนจะไม่ปลอดภัย
One idiot left.
เรียบร้อย <laughs> บอกผมไม่กังนะครับ
Let's go, my brothers.
ความจริงก็ไม่ได้สนเรื่องลายปืนอยู่แล้วนะ คือเล่นแบบอย่างเงี้ยก็ได้อะ แต่ว่าลายปืนมันมีความเท่ไง
Throwing fire. Throwing fire.
โอ้โห อยู่ตรงนี้เต็มเลย
One man left. Throwing a decoy.
โอ้โห ตกใจหมดเลย โอเคตามนั้น <laughs> น้ำตาจะไหลค่ะ
Forward. I'm throwing a grenade. Throwing a flashbang. Flashbang. What do you see? No one is here.
โอ้โห ดักประจำจุดเลยนะ ดัก ประจำจุดเลยนะ
Throwing fire!
ชิบหาย โอ้โห
This area is clear. This area is clear. One man still opposes us. Planting.
วางเลยเร็ว
Grenade out!
เอาปิดด้วยเอา
Go, go, go!
เรียบร้อย
We have defeated them.
แล้ว เรามาเล่นหน่วยต่อต้านกันมากนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเบื่อกัน
Move it, son. Checking their entry point.
ข้างบน
We gave them a spanking.
โอเค
Move it, move it. Flashbang. Grenade out.
ข้างล่าง
Stay frosty.
That makes three.
เออหือ เต็มเต็ม ยิ้มหน่อย อยู่ไหนฟะ
Defusing the bomb. One left now.
เรียบร้อย เหือกตาย
Come on, come on, chop, chop. Throwing fire. One less.
3-1น้ำตาจะไหล
Decoy.
โอ้โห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  เจ็บหาย ไม่ต้องตัวเลย คือมาใช่แต่มาไม่ตั้งตัวแบบนี้มันก็ตกใจได้เหมือนกันนะ
We are out of here.
มาลุยต่อเถอะ
Contact. I need help. I'm getting pounded here. Enemy spotted.
เอาซะน่ากลัว เลย
I've got movement.
ไหว
I'll make it three to go.
มีโอกาสแพ้ได้นะเนี่ย
Only one left. Defusing.
ทันบอกแล้ว แหม ไม่เบานะเราเนี่ยฮะ อย่าเพิ่งซื้อวุ้นหนักเลย
For Queen and country, men. Throwing a grenade. Grenade out. One less. That makes one.
ยิงซ้ำแม่งเลย บอกน้ำตาจะไหลขอแชร์นะคะฮะ
Go, go, go! Throwing flashbang. Throwing a grenade. Grenade out.
ซีคิวนำงาม
Area secure.
ซีคิวนำงาม
That makes one left.
อีกหนึ่งศพครับ หลบอยู่นี่กัน ตรงนี้เหรอ โอ้ เป็นเย็นไปไหมเฮ้ย
Move!
ระวัง ฮึบ นี่
Deploying decoy. Grenade! Grenade out. Incendiary out.
We're in the clear. Area clear. I've still got one out there. It's just us left, son.
เยี่ยม แฮ่
Nice work. Let's go, fellas. Deploying flashbang. Deploying decoy.
โผล่มาสิ ไหนล่ะอีกหนึ่งนออยู่ไหน
Area secure.
โผล่มาสิ เออ
Defusing. None left.
นั่นแหละ
Let's go. Throwing flashbang. Grenade out.
เอาสิใครไวกว่าใครไวกว่า
That makes three. Laying down smoke. They dropped the bomb.
ไม่มีใครแล้ว ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
In position. Remove any doubts in your head. It's us or them. Aye, we gave them a tanning.
เรียบร้อย ครับ โอเค ถ้างั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ เดี๋ยวไว้มาต่อกันใน part หน้านะครับ เพราะว่า คงจะทำเรื่อยๆแหละ นะ ก็คงอาจจะไปในส่วนของออนไลน์มั่งอะไรมั่งเนาะก็สำหรับวันนี้คงไม่มีครับผม บ๊ายบายเชียร์